โอ้มาตัวใหญ่ครับแถวบ้านพี่น้อง มันจะกินหมดบ่
สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนพามาหาอยู่หากินครับ เบิ่งลุงเพิ่นแท่งเอียนนะครับพี่น้อง แท่งปลาไหล วิถีชาวอีสานบ้านเฮาลองเบิ่งว่าสิหมานบ่มื้อเนี่ยดินถมเบิดติฮู้มัน
บ่แล้ว ขี้ควายมันถมไปเบิดนะ
อืม พุ่นแหล้วสาไตนะบ้านพุ่นตะเกาปีนี่โอ้ยมันแนวมันบ่ได้ซ่อมเนาะมันอยู่ลุมบ่คือดอกเตี้ยมันต้องเห็นหูแม่นบ่จังซี่เนี่ย
โอ้มาตัวใหญ่ครับแถวบ้านพี่น้อง มันจะกินหมดบ่
โอ้หมดแล้วหมดแล้ว ได้บ่น้อ
อยู่บ้านที่เวียนเอาปลาตองขึ้นได้แล้วนี่
คือบ่ล่ะพ่อ
คืออยู่
ออกตีนแหแล้วบ่
โอ้คือเรื่องมาพักอัน
บ่บัว กำลังปั๊ม
กำลังปั๊ม
กัดเมนกินก็จะปล่อยเนาะบ้านเนาะคือลืมไฟเนาะไม่ตู้เย็นเนาะ
โอ้ปลาตองบ่นั่น
นั่น
ปาดเบิ่งพี่น้อง โอ้ยหลุดมือหลุดมือ
กินซ้ำปลาตองอ่ะ
บ่เด่นลงนี่มันอ้อ
โอ้ยตัวใหญ่ครับ
ออกยังเพราะว่ามันกินปลาอันอื่น
ไปพุ่นได้มันจะเต้น
เดี๋ยวออกให้มันเลยปลาตองแม่น้องสา
เออตองไงตองไง
จักจุดเลยนี่
โอ้ยของแท้ครับ
โอ้คือหมันแถมพ่อใหญ่อันเนี่ย
ห้อยบนปกคอคนเด็บปลาดุกเนี่ย
ลงบัดใดได้บัดนั่นวะเนี่ย
คนบนใหญ่ปะนี้
สมกับว่าปลาขังไว้อยู่เนาะได้อีกแล้วครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มฝีมือพ่อใหญ่งาริมชน
บ่าวงาคนเลี้ยงง่วนน่ะ
บ่าวงาคนเลี้ยงงัวว่าซั่นปลาขังไว้เพิ่นคุยไว้แม่นความเพิ่นอีหลีครับ
ถึงไว้ว่ามีเวลามาอื่นเฮ็ดสู้กินกินมื้ออื่นให้น้ำมาบางอย่างกินมันหาบ่ได้
โอ้ยได้แล้วเนาะ เอาออกกับไฟ
มันก็มาต้นอยู่นี่ว่านเนื้อขึ้นกับหนังอ่ะ
เออลงไปอีกแล้วครับ ได้บ่ได้บ่
บ่ได้มันสิจังได้
ล่นล่นล่นแต้มที่สี่
มอง มองมันนั่นมองมันอยู่เนาะ
หม่องมันอยู่คักเตี้ย
แหบ่ บ้านแหบ่
จับปลามือเป่าคนว่า
มันก็จับมือเป่า แหอยู่เทิงพุ่นเด้ห้อยอยู่
ได้ เอ้ยเป็นตัวหมู ตัวซ้ำใดก็บ่เชื่อเลย ตั้งแต่แปลจับปลานี่แหงจับยากอยู่ ถึงนั้นว่า
<laughs> สิมาจับมือเป่านี่บ่เตี้ย
โอ้บักหอยขึ้นหลายเถอะครับ โอ้มันเอาหญ้ามันตัวใหญ่มันกัดปลานะ
โอ้ยมันบ่ นั่นดอกมันคงยงคงยงอยู่ปลา เลี้ยงไว้มันบ่คือปลาหน้าเด้
มันมันบ่ดิ้นแม่นบ่ลุง
บ่บ่บ่เฮ็ดคงยงคงยงอยู่เด้ จำง่ายอีกตาย เบิดแล้วบ่อยู่สาเส้น
โอ้ยบ่ลงจักเทื่อเด้
เอ้ามันมันหกบ่
หกจังได๋แปลนเอิดเติดน้ำบ่สิเพียงแอวนี่บ่จังเนี่ย
ปลาดุกงมสิยังล่ะ
ปลาดุกก็สิหลายไปตึกไปกินเด้ล่ะ
ว้ายเดี๋ยวบ่ยากเดี๋ยวสิไปตึกบักหอยก็เอาเสียวบักหอยไปอ้อมพร้อม
เออ
มันมีผู้ลงดอกมันมีผู้ลง
บ่มีผู้ใดลง
เออ
ผู้อยากเข้าบ่อยากหอดป่าบ่อยากหอดนี่บ่สอง
บ่ทันมีไผลงจักเทื่อแต่พุ่น
น้องในผมช่วย
แต่มันมันบ่อนบ่บาด
ปลาก็บ่ได้เอา โอ้ยปลาดุกก็ปล่อยไว้แต่พุ่นมันก็บักหลายนึงเนาะ
บ่แม่นนั่น คันมันคันมันอยู่มันบ่อนเด้
บอน บอนบอนบอน
เอาจักตัวเส้น
อัด
อย่าเห็นก็สิเพียงแอวนี่พอดีเมื่อแวะตัก
อัดอัด
ตึกไปกิน
เดี๋ยวไปตึกน้องมัน
ซื้อก็ไปซื้อเดี๋ยวไปกินอย่าไปนะ
บักบอยบักเบล
ไปงุ้มบักหอยน้ำ
ไกล
ว่า
เสียใจอยู่
ใบไม้มันบนมันบนมันบนเอาเบิดหรือเปล่า
ของอีก
ใบใหม่ใบ
ไม่ไม่บ่มีเด้ตัดออกมาแล้ว
มันบ่มีใบไม้ดอกใบไม้มันยัง
โอ้แต้มที่สี่แต้มที่สี่
เออแม่นอยู่แต่ว่าบ่พื้นว่า
ว่าสิพ่อแล้วบ่
หมานคักพญางา
เอาแล้วปานมันมันบ่ลงไปสะสมเนาะ
จับด้วยมือเปล่าบ่มีแห
ใกล้ใกล้เครื่องถังแล้วป่ะครับ
ไปแล้ว
โอ้
เอาปลาตองตัวนี้มันตายใช่ไหมมันตายแล้วเนาะ
โอ้ย ได้เครื่อง
บ่ทันตายเพิ่นเอาขึ้นมาหันปลาตองไงแต่เอาขึ้น
เขาเจ้าผมเลยแล้วก็
มันสิคด
เบิ่งแล้ว
มันสิคด
หลายประมาณพอ
อยู่ในบ้าน
โอ้ยก็โล
พอเครื่องโลอยู่บ่หรือโล
ก็โลกลัวหมดแล้วเนาะ
โลกลัวบ่
ต้องไกล
โอ้ยปลากายปลากายปลาตอง
ไปลาบเหนียวหมดแล้ว
ลาบเหนียวได้ยาย เป็นยังไงครับฮ้อน
บาดเขาจังคอยลดคอยลดเอา
วัน เอาบ่เห็นบ่เพิ่นไปแห้งเย็น
กูจะห้ามีเงินแต่มาเฮ็ดใส่บาดาลให้กูได้
บ่คือดอกเพิ่นว่า ได้กินแต่ปลาดุกนี่ล่ะมื้อนี้
เฮ็ดน้ำมูนี่แล้วไปสักก่อน อยู่ดีไม่ยังปีหน้าห้า
คุณน่ะเอ้ยบางหางชายเหล่าขาวพี่ชายเหล่าขาวอัน
ห้าห้าพญาเศรษฐีซอย
เอาแต่ละจักเป๊กนะ
เอิ้นแต่เศรษฐี
โอ้ยอันนี้เอาไปเสี่ยงไว้ใช่นี่สิลงเฟซบ่ได้หรอก
หอยไปใส่เกี๊ยวมันสิเข้มได้ให้กูขอกินปรุงก๋วยเตี๋ยวหมู่บ้านนี่แม่มันนี่กูซื้อมาว่าสิเฮ็ดกินแซ่บๆขอโทษก็เอิ้นถามเขาอยู่เด้ กูเกลืออยู่เอออัน
หอยจะแกมันก็บ่กินน้ำได้หรอ
น้ำตาลอยู่ไสอยู่ปุกนั่นนะแม่ปุกก็ปุกกาแฟนี่นะบ่เห็นบ่
คือบ่เปิดกินนี่ มันสิเซาเย็นนะเปิดบ่ได้
ก็ปุกมันคือกินน้ำกันมันมีสองปุกนึงอยู่หั่น
อันมันก็จังมีอันเสาอัน อันเล่าอันยังอันนึงเมียนบ่
หลายอยู่หลายอยู่
จักจังหาเบิ่งคอยรถแห้งมากน้ำตาลเนาะข้อยก็ตักบัวรสซ้อนเคิง
เฮ็ดรถเด้อเฮ็ดรถ
บ่มันอันตัวที่ยาวเนี่ยเขาว่ามันมีอยู่
ปรุงแล้ว
เดี๋ยวบ่
สิชิมแล้วเนาะคนคนๆแล้ว
บ่อย่างนี้จะเอาไปอัน
กึบ
ไปเปลี่ยนอันอุ้ย
รักก็เป็นแนวใหม่
เสาไฟให้น้องให้เย็น
มาเข้มหามันโขดเข้มหามันเหียเหรอ
เดี๋ยวนะว่านี่
ครับ
เออ
พวกมันติดไปได้บ่เลย
นอนแล้วกิน
เอารถตีอัดบ่รถจอดบ่
ล้างแล้วไว้ล้างให้เค็มแล้วไปกินส้มตำหุ้งเลยบานบ่ได้กินทอดเกี๊ยว
เอากันนะ อย่าเบหน้าเด้อ
โอ้ครับ เอาแบบอ้าอยู่เลย
ตั้งใจตาม
เบนตัวมันจังคือกินเนาะ อ่ะให้เขาเนี่ย
อ่าเหล่าอีดีอีหลอนี่ยังสิบ่เบโพด
เอ้ย มันก็จะว่าบ่ได้ว่าเราเนี่ย
อ่า
เอ้ยสั่นขนพร้อมตัว
อืม
เอาจังไรอยู่บ่ บ่ได้หอมแก้มแล้วนั่นตัวแรงเนาะ
เอาโซเฟอร์เพิ่นแหน่พุ่นจัง
บ่ครับเอาเท่ครับโอ้ได้สิได้
โอ้หมานอยู่ตัวนี้ครับ
เอาลงหูแห้งสิได้ตัวใหญ่กว่านี้
พูดแล้ว
บ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นนั่นแท่งได้หนีมาก่อนครับพี่น้อง
เออ
ลุงเพิ่นว่าบ่เป็นตาคือดอกว่าซั่นเพิ่น <laughs> ถือน้ำก้นมาซ้ำ
เพิ่นเสียงเสียงสนแมวว่าซั่น
โอ้ย
คำเขาขาดเลยคำเขาขาด
แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่มาเด้อ
คำเขาหาค่ารถนะครับ
แม่น
คุยเอาแบบคำเขาหา
เออเออ
คันป้าตองน้อยเรา
ค่ารถ
ผสมน้อยๆบ้านเฮาเนี่ย
จะมา
ปลาตองใหญ่ปลาตองใหญ่ปลากายว่าติเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้น
กระโดดโดดแมว นี่ก็